เรื่องพบพระบทประพันธ์ของธรรมโฆษ ตอนที่ 2 ในตอนท้ายของตอนที่แล้ว ท่านได้ ฝากคำถามไว้ เราก็มาฟังต่อกันค่ะ โยมรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วหรือยัง ก็ รู้เท่าที่อ่านในหนังสือพุทธประวัตินั่นแหละครับ เห็นจะต้องยอมรับว่ายังไม่รู้ลึกซึ้งนัก พระธุดงค์หยิบกาน้ำขึ้นมา แต่พบว่าในกาไม่มีน้ำอยู่เลย อ๋อ น้ำหมดเสียแล้ว ท่านพูดขึ้น โยมคอยอาตมาอยู่ที่นี่สักประเดี๋ยว อาตมาจะไปตักน้ำที่สระทางด้านโน้นสักครู่ บางทีอาจจะมีญาติโยมมาสนทนากันเพิ่มขึ้น ว่าแล้วท่านก็คว้ากาน้ำและเครื่องกรองน้ำที่เรียกว่าธรรมกรก ลุกขึ้นเดินไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่คำนึงถึงข้อเสนอของข้าพเจ้า ที่จะไปตักน้ำมาให้ท่าน ธรรมกรกเป็นเครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆ ทำด้วยจอกน้ำอลูมิเนียม ท่านเจาะรูเล็กๆที่ก้นจอก แล้วเอาแกนด้ายหลอดที่เขาใช้เย็บจักรเสร็จแล้ว มาตรึงเข้าไป ด้วยตะปูขนาดเล็ก แล้วเอาผ้าขาวผูกปิดปากจอกน้ำ เวลาใช้ก็จุ่มด้านปากลงในน้ำ น้ำจะผ่านผ้าขาวเข้าไปในกระบอก และอากาศจะถูกระบายออกทางช่องที่ต้นจอก พอน้ำเต็มแล้ว ก็เอาหัวแม่มือปิดรู แล้วยกกระบอกขึ้น น้ำในกระบอกจะถูกอากาศข้างนอกกดดันไว้ พอนำธรรมกรกไปที่ขันน้ำหรือกาน้ำ ก็เอาหัวแม่มือออก เปิดให้อากาศเข้า แล้วน้ำก็จะไหลออก โดยวิธีนี้น้ำจะผ่านผ้าขาวถึง2 ครั้ง คือตอนเข้าและตอนออก ทำให้ได้น้ำที่ปราศจากตัวสัตว์ขนาดเล็ก ที่อาจจะมีอยู่ในน้ำนั้น ธรรมกรกเป็นบริขารที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพระภิกษุ พอพระธุดงค์กลับมาถึง ก็พอดีกับมีชาวบ้าน 3-4 คนมาร่วมสนทนาด้วย ในจำนวนนั้นมีครูประสิทธิ์และภรรยารวมอยู่ด้วย ข้าพเจ้ารู้จักกับคนทั้งสองเป็นอย่างดี เพราะเป็นครูที่โรงเรียนประจำชุมชนของเรานั่นเอง ครูประสิทธิ์ปฏิบัติธรรมเคร่งครัดมาก ถึงขนาดรับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นประจำ ไม่แตะต้องเนื้อสัตว์ ครูพวงพกาภรรยาของเขาก็เช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าคิดอยู่ในใจว่า วันนี้คงจะได้ฟังการสัมมนาธรรมที่ออกรสออกชาติอย่างแน่ๆทีเดียว พระธุดงค์มองสำรวจดูญาติโยมทุกคนแล้วก็พูดว่า สวนสาธารณะนี้น่ารื่นรมดี น่าพักผ่อน เสียอย่างเดียวตอนบ่ายๆมีคนมาพักผ่อนกันมาก ไม่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม ตอนเย็นอาตมาตั้งใจจะไปปักกลดที่ป่าช้า เพราะที่นั่นสงบดี ไม่ค่อยมีใครกล้าไป เขากลัวผีกัน ป่าช้าของหมู่บ้านนี้อยู่ทางไหน ครูประสิทธิ์ได้บอกทางไปป่าช้าถวายท่านอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อสักครู่นี้เราสนทนากันค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้า ตอนนี้จะขอมาสนทนาต่อ โยมทราบไหมว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้นมีพระคุณกี่อย่าง พูดพลางชี้มือไปทางญาติโยมทุกคน และทุกคนก็อึกอักมองดูหน้ากัน มีพระคุณ9ประการครับ ข้าพเจ้าตอบเมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบ ถูกแล้ว ก็บทสวดมนต์ บทว่า อิติปิโสภควา ที่เราสวดอยู่เป็นประจำนั่นแหละ คือพระพุทธคุณ9ละ แต่นั่นก็เป็นพระพุทธคุณแบบเก่า อาตมาอยากจะเสนอพระพุทธคุณแบบใหม่ให้ญาติโยมฟัง พระพุทธคุณแบบใหม่ก็มี9ประการเหมือนกัน คือ 1. ทรงเป็นนักสังเกตและนักคิด 2. ทรงเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ 3. ทรงเป็นนักศึกษาชั้นยอด 4. ทรงเป็นนักพิสูจน์ทดลอง 5. ทรงเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ 6. ทรงเป็นนักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม 7. ทรงเป็นครูชั้นยอด 8. ทรงเป็นนักบริหารชั้นยอด 9. ทรงมีมนุษยสัมพันธ์ดีเลิศ นี่คือพระพุทธคุณ9สมัยใหม่ อาตมาจะขออธิบายพระคุณแต่ละอย่างเป็นลำดับไปบทที่ 3 นักเสียสละผู้ยิ่งใหญ่ ประการที่ 1 พระพุทธองค์ทรงเป็นนักสังเกตและนักคิด แบบเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ การสังเกตคืออะไร ก็คือการสนใจการเอาใจใส่ แล้วก็คิดดูเหตุดูผล จนกระทั่งเกิดความรู้ความคิดใหม่ๆขึ้นมา ความเป็นนักสังเกตนี้แสดงออกมาตั้งแต่พระองค์ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พุทธประวัติเล่าว่า วันหนึ่งพระองค์เสด็จประพาสสวนอุทยาน และได้ทอดพระเนตรเห็นชายแก่ง่อมคนหนึ่ง พระองค์ได้สังเกตดูคนแก่อย่างพินิจพิเคราะห์ และประทับพระทัยมาก วันต่อมาเสด็จไปอีก และได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บนอนร้องครวญครางอยู่ใต้ต้นไม้ ทรงสลดสังเวชพระทัยอย่างยิ่ง คนเจ็บนั้นเข้าใจว่าจะเป็นชายแก่ที่เห็นในวันก่อนนั่นเอง วันต่อมาได้ทอดพระเนตรเห็นคนตาย ความสังเวชได้เกิดขึ้นสุดขีด ทรงคิดไตร่ตรองอยู่เป็นเวลาหลายวัน จึงทรงพบความจริงว่า ชีวิตมีความทุกข์ โยมเคยเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตายบ้างไหม พระธุดงค์ชี้มือไปทางชายคนหนึ่ง เคยเห็นครับ คนแก่คนเจ็บ เห็นทุกวัน คนตายนานๆเห็นที เห็นแล้วคิดยังไงบ้าง ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เห็นแล้วก็ผ่านๆไป นี่แหละคือข้อแตกต่างระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับคนธรรมดา นักวิทยาศาสตร์เห็นแล้ว สังเกตและคิด คนธรรมดาเห็นแล้วก็ผ่านไป เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อทรงเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้ว ก็ทรงคิด จนทรงพบความจริง คือความทุกข์ การคิดของพระองค์นั้นถ้ามองอย่างผิวเผิน ก็เป็นการคิดธรรมดา แต่ถ้าพูดตามหลักวิชาแล้ว เป็นการคิดเหตุผลตามหลักตรรกวิทยาทีเดียวนะโยม หลักตรรกวิทยาหรือลอจิก เขาแบ่งการคิดเหตุผลไว้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือคิดจากของจริง หรือ fact ไปหาความจริง หรือ truth ในกรณีของเจ้าชายสิทธัตถะนี้ คนแก่คนเจ็บคนตาย คือของจริง ความทุกข์ที่อยู่เบื้องหลังของจริงนี้ คือความจริง การคิดแบบนี้เขาเรียกว่าแบบอุปนัย หรือ inductive การคิดแบบที่สองเรียกว่าแบบนิรนัย หรือ deductive คือการคิดตัดสินรายย่อย โดยอาศัยหลักความจริงใหญ่ ที่ยอมรับกันทั่วไปแล้ว เช่นหลักใหญ่มีอยู่ว่า คนเกียจคร้านไม่ทำงานย่อมยากจน เราเห็นมาหลายรายแล้ว จนถือเป็นหลักความจริงได้ ต่อมา เรารับคนงานคนหนึ่งเข้ามาทำงานด้วย ปรากฏว่าเขาเป็นคนเกียจคร้านมาก เราพยายามอบรมฝึกฝนอย่างไรก็ไม่ยอมขยัน ในที่สุดเราก็ตัดสินใจลงไปว่า นายคนนี้จะต้องยากจนแน่ๆ แล้วก็ให้เขาออกจากงานไป การคิดเหตุผลแบบนี้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงใช้ในคราวต่อมา ประเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เมื่อทรงเห็นทุกข์จากคนแก่คนเจ็บคนตายแล้ว ในฐานะเป็นนักคิดเหตุผล เจ้าชายสิทธัตถะ ก็อยากจะทราบต่อไปว่า ทำไมเล่าคนเราจึงต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย อะไรคือสาเหตุ ของแก่เจ็บตาย อาตมาเชื่อว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงพบคำตอบจากเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในราชสกุลในเวลาต่อมา นั่นก็คือการประสูติของพระราหุลราชกุมาร โอรสของพระองค์เอง จากเหตุการณ์คราวนี้ เจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงพบว่า ความเกิด หรือชาตินี้เอง เป็นต้นเหตุของความแก่ความเจ็บความตาย ก็เป็นอันว่าตอนนี้ ทรงเห็นทุกข์ครบวงจรพอดี คือเห็นตั้งแต่เกิดถึงตาย พระองค์อยากทราบต่อไปว่า ทำไมคนจึงเกิด อะไรคือเหตุแห่งความเกิด ทรงคิดอยู่ไม่นานก็ทรงพบว่า เหตุของความเกิด และเหตุนั้นก็ไม่ใช่ของลึกลับอะไร เป็นของธรรมดาในชีวิตประจำวันของทุกคนนั่นเอง สิ่งนั้นก็คือกามตัณหา ความอยากความยินดีพอใจในกามนั่นเอง เป็นของธรรมดาที่สุด ก็เป็นอันว่าบัดนี้ เจ้าชายสิทธัตถะ เห็นอริยสัจแล้วถึงสองประการ คือเห็นทุกข์แล้ว และเห็นสมุทัย คือกามตัณหาแล้ว ส่วนภวตัณหาและวิภวตัณหานั้นยังไม่เห็น มาทรงเห็นในคืนวันตรัสรู้ ต่อจากนั้นก็อยากจะทราบต่อไปว่า เมื่อมีทุกข์มีเหตุของทุกข์แล้ว จะดับมันได้ไหม ภาวะที่ปราศจากทุกข์อย่างสิ้นเชิง ที่เรียกว่านิโรธนั้นจะมีไหม หลังจากทรงคิดอยู่นานก็ทรงเชื่อว่า นิโรธต้องมีแน่ พระองค์ตัดสินพระทัยเชื่อมั่นลงไปว่า นิโรธมีแน่ โดยอาศัยการคิดตามหลักเหตุผลแบบนิรมัยดังกล่าวแล้ว พระองค์ทรงทราบหลักความจริงใหญ่ ที่คนทั้งหลายยอมรับกันทั่วไปว่า สิ่งใดก็ตามที่มีอยู่ จะต้องมีคู่ของมันอยู่ด้วย และคู่ของมันนั้นจะต้องมีลักษณะตรงกันข้ามกับมัน เช่นมีมืดก็ต้องมีสว่างเป็นคู่ มีร้อนก็ต้องมีเย็นเป็นคู่ มีชั่วก็ต้องมีดีเป็นคู่ เพราะฉะนั้น เมื่อมีทุกข์ก็จะต้องมีภาวะที่ปราศจากทุกข์ หรือนิโรธ หรือนิพพานเป็นคู่ ดังนั้น นิโรธจึงมีแน่นอน เป็นอันว่าพอมาถึงขั้นนี้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นทุกข์แล้ว ทรงเห็นสมุทัยบางส่วนแล้ว และทรงมั่นพระทัยว่า นิโรธมีแน่แล้ว พระองค์อยากจะทราบต่อไปว่า เมื่อมีนิโรธแล้ว อะไรคือหนทางอันถูกต้อง ที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์นั้น ความจริงสมัยนั้นมีศาสนาและลัทธิต่างๆมากมาย ที่เสนอทางดับทุกข์สำเร็จรูปแก่พระองค์ แต่ในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ พระองค์ยังไม่ยอมรับคำตอบสำเร็จรูปของลัทธิใด แต่ก็ยังไม่ปฏิเสธเสียทีเดียว หนทางอันถูกต้องที่พระองค์จะพึงกระทำก็คือการศึกษา และพิสูจน์หนทางที่ลัทธิเหล่านั้นเสนอไว้ ว่าจะสามารถดับทุกข์ได้จริงหรือไม่ ในขณะที่ยังลังเลพระทัย ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีอยู่นั้น วันหนึ่งพระองค์ได้เสด็จประพาสสวนอุทยานอีก และคราวนี้ได้ทอดพระเนตรเห็นสมณะ ผู้สงบสำรวมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ พระองค์ประทับพระทัยในภาพสมณะนั้นมาก และทรงเห็นว่า นี่แหละคือวิถีทางที่ดีที่สุด เหมาะที่สุด สะดวกที่สุด สำหรับการแสวงหาความดับทุกข์ ในที่สุดพระองค์ก็ตัดสินพระทัยที่จะเอาอย่างสมณะรูปนั้น คือตัดสินพระทัยออกบวชเป็นสมณะ การออกบวชเป็นสมณะนี้ทำให้เราเห็นคุณสมบัติประการที่สองของพระองค์ นั่นก็คือ ความเป็นนักเสียสละผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเสียสละอะไรบ้าง ทรงเสียสละสิ่งที่คนในโลกเสียสละได้ยาก3ประการ คือ 1. ทรงเสียสละโลกียสุข ตอนนั้นพระองค์เป็นเจ้าชายรัชทายาท มีความสมบูรณ์พูนสุขด้วยโลกียสุขทุกประการ พุทธประวัติบอกเราว่า พระองค์ทรงมีปราสาท3หลัง ที่เหมาะกับการอยู่ในฤดูทั้งสาม ทรงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสุรานารีดนตรี มีความสุขสำราญเบิกบานพระหฤทัย ทั้งกลางวันและกลางคืน อาจจะเป็นเพราะพระองค์ทรงมีความสุขมากๆนี้ก็ได้ ที่ทำให้พระองค์สะเทือนพระทัยมาก เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ในสวนอุทยาน เพราะมันเป็นสิ่งที่ ตรงกันข้าม ดุจหน้ามือกับหลังมือ พระธุดงค์ชี้มือไปทางชายสูงอายุคนหนึ่ง แล้วก็ถามว่า เป็นไง โยมมีปราสาท3หลังเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะไหม ไม่มีครับ ชายคนนั้นตอบยิ้มแย่ๆมีบ้านขนาดเล็กหลังเดียวพออยู่ได้เท่านั้น ถ้าอย่างนั้น สละบ้านหลังนั้นเสีย แล้วออกมาบวชเป็นพระอยู่กับอาตมา จะทำได้ไหม โอ้ยคงไม่ได้หรอกครับ เขาตอบเสียงอ่อยๆแสดงอาการเอียงอาย เห็นหรือยังล่ะโยม เพียงแต่บ้านหลังเปล่าๆก็ยังสละไม่ได้ แต่เจ้าชายสิทธัตถะทรงสละได้ นับว่าเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่จริงๆและไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงเสียสละปราสาท3หลัง เพื่อจะไปอยู่ปราสาท8หลังนะ ทรงเสียสละเพื่อจะไปอยู่ในป่าตามโคนต้นไม้เพื่อจะไปอยู่กับดินปนทราย ประการที่ 2ทรงเสียสละคนรัก คือพระบิดาพระญาติพระวงศ์พระชายาและพระโอรสที่เพิ่งประสูติใหม่ นี่ก็ทำได้ยากเหมือนกัน พ่อแม่ภรรยาบุตร3ประเภทนี้ โยมคิดว่าอย่างไหนเสียสละได้ยากที่สุด พระธุดงค์พูดพลางชี้มือไปทางครูประสิทธิ์ ครูประสิทธิ์ทำท่าอึกอักอยู่ครู่หนึ่ง หันไปมองภรรยาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆ แล้วตอบด้วยเสียงอ่อยๆว่า ภรรยาครับ ญาติโยมต่างหัวเราะขึ้นพร้อมกันเบาๆอ้าวภรรยาก็ภรรยา พระธุดงค์พูดต่อ แต่สำหรับอาตมาแล้วรู้สึกว่า บุตรมีความผูกพันทางจิตใจมากกว่า สละได้ยากกว่า ลองคิดดูก็แล้วกัน เจ้าชายสิทธัตถะเพิ่งจะทรงมีพระโอรสเป็นองค์แรก และเป็นชายผู้งามพร้อมเสียด้วย พระองค์ย่อมมีพระทัยรักอย่างลึกซึ้งเป็นธรรมดา ถึงกับทรงตั้งพระนามให้ว่า ราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วง หมายถึงบ่วงคล้องใจพ่อแม่นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็สละได้ และได้ตัดสินพระทัยสละเสียตอนนั้น ถ้าพระราหุลเจริญวัยขึ้นมา น่ารักยิ่งขึ้น อาจจะสละไม่ได้ก็ได้ ประการสุดท้ายทรงเสียสละอำนาจ อำนาจนี้เป็นสิ่งที่หอมหวนที่สุด ใครๆก็อยากได้อยากมี เพราะถ้ามีอำนาจแล้ว ก็สามารถจะมีสิ่งอื่นๆได้ทุกอย่าง บางคนอุตส่าห์ทุ่มเทเวลาแรงงาน แรงความคิดและเงินทองมหาศาล เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ เมื่อได้มาแล้วก็เกาะติดแจไม่ยอมปล่อย ต้องให้เขาเดินขบวนขับไล่หรือใช้อำนาจอาวุธมาขับไล่ ต้องต่อสู้กัน เกิดเป็นสงครามกลางเมือง สงครามระหว่างประเทศ ขณะที่คนในโลกหลงไหลใฝ่ฝันอำนาจนี้เอง เจ้าชายสิทธัตถะกลับทรงเสียสละได้ อย่างไม่อาลัยใยดี และอำนาจที่พระองค์เสียสละนั้น ไม่ใช่อำนาจเล็กๆน้อยๆด้วยนะโยม แต่เป็นอำนาจใหญ่ครอบโลกทีเดียว เพราะว่าในอนาคต ถ้าทรงครองราชย์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองทวีปทั้งสี่และมหาสมุทรทั้งสี่ หมายความว่าครองทั้งแผ่นดินนั่นเอง ฉะนั้นจึงถือว่าเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ ยากที่คนจะทำได้ จริงไหมโยมบทที่ 4 กระบวนการตรัสรู้ พระธุดงค์รินน้ำใส่จอกอลูมิเนียมยกขึ้นดื่ม แล้วพูดต่อ ในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะก็เสด็จออกบวชเป็นสมณะ ตามแบบอย่างที่ทรงเห็นมาในสวนอุทยาน พอเป็นสมณะแล้ว ชาวบ้านก็เรียกพระองค์ว่า พระสมณะโคดม แต่ชาวพุทธเราควรเรียกพระองค์ว่า พระโพธิสัตว์ แปลว่าผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในเบื้องหน้า เมื่อทรงสละทุกสิ่งแล้ว ก็เสด็จไปทรงศึกษา ตามสำนักของศาสดาเจ้าลัทธิหลายท่าน ที่เขาเล่าลือว่า เป็นผู้ถือกุญแจแห่งพระนิพพานไว้ในมือ ตามพุทธประวัติ พระองค์ได้ไปศึกษากับดาบสสองท่าน คืออาลารดาบสกาลามโคต และอุทกดาบสรามบุตร ตอนนี้เราจะเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นนักศึกษาชั้นยอดจริงๆ สามารถศึกษาจนเจนจบความรู้ของอาจารย์ ไม่ใช่รู้เฉยๆ ยังปฏิบัติจนมีประสบการณ์ทางจิตแบบเดียวกับอาจารย์ด้วย ในที่สุดพระองค์ก็เสด็จเข้าไปถามอาจารย์ว่า ความรู้ความสามารถของอาจารย์หมดแค่นี้หรือ มีอะไรอีกไหม อาจารย์ต้องสารภาพออกมาว่า หมดแล้วศิษย์เอ๋ยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เป็นไงโยม ศิษย์แบบนี้เคยพบเคยเห็นบ้างไหมในปัจจุบัน ไม่เคยเห็นเลยค่ะ ครูพวงผกาตอบ มีแต่ประเภทที่ พอจวนสอบก็ร้องลั่นว่า พอแล้วคุณครูพอแล้ว เท่านี้ก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว พระธุดงค์หัวเราะเบาๆแล้วพูดต่อไป เมื่อศึกษาและปฏิบัติจนหมดภูมิของพระอาจารย์แล้ว พระโพธิสัตว์ก็ทรงรู้ชัดว่า นั่นไม่ใช่ทางดับทุกข์ มันควรจะเป็นทางลืมทุกข์มากกว่า เพราะยิ่งปฏิบัติสูงขึ้นไป ก็ยิ่งเข้าสู่ขั้นวิสัญญีภาพ ไม่รู้สึกตัวเลย พอรู้สึกตัว ความทุกข์ก็กลับคืนมาอย่างเดิม พระโพธิสัตว์จึงอำลาพระอาจารย์ ออกเดินทางต่อไปยังมีหนทางอีกทางหนึ่งที่เขาเล่าลือกันว่า ดับทุกข์ได้ชะงัดนัก หนทางนั้นก็คือการบำเพ็ญตบะ ทรมานตนให้ลำบากและเจ็บปวด พระองค์ได้ตัดสินพระทัยทดลองปฏิบัติดู ได้ทรงทรมานตนโดยวิธีต่างๆ ตั้งแต่กลั้นลมหายใจจนถึงอดอาหารเป็นเวลา 40 วัน จนพระวรกายซูบผอม แบบที่เราเรียกกันว่าเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ถ้าพระองค์ทรงอดต่อไป ระหว่าง 50 ถึง 60 วัน อาจจะถึงกับสิ้นพระชน เพราะนักโทษไอริชที่อดอาหารประท้วงรัฐบาลอังกฤษจนตายหลายคนนั้น ตายกันระหว่าง 50 ถึง 60 วัน เป็นไงโยม ลองอดอาหารดูสัก3 วันเป็นไง โอ้ยไม่ไหวหรอกครับชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้น อย่าว่าแต่3 วันเลยครับ เพียงแค่มื้อเดียวหรือ2 มื้อก็แทบตายแล้ว พระธุดงค์หัวเราะหึหึแล้วพูดต่อ ความจริงตอนนั้น พระองค์มีฤาษีเป็นลูกศิษย์คอยปรนนิบัติอยู่ถึง5 คน ที่เราเรียกว่าพระปัญจวัคคีย์นั่นเอง ท่านทั้งห้าเลื่อมใสในการบำเพ็ญตบะอย่างยิ่ง ถ้าพระโพธิสัตว์จะทรงสั่งให้ทั้งห้าท่าน ลองปฏิบัติดูแทนพระองค์ ทุกท่านก็คงยินดี แต่พระโพธิสัตว์ก็หาได้ทรงรบกวนใครไม่ ทรงใช้พระองค์เองเป็นหนูตะเภา นี่แสดงว่า พระองค์ทรงเป็นนักพิสูจน์ทดลองชั้นยอดทีเดียว เมื่อทรงบำเพ็ญตบะจนแทบสิ้นพระชน ครบตามตำราที่เขาเชื่อถือกันแล้ว ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ พระโพธิสัตว์จึงทรงล้มเลิก เพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไร ขืนทำไปก็ตายเปล่า ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่กาย แต่อยู่ที่ใจต่างหาก การไปทรมานกายเป็นการแก้ทุกข์ผิดที่ ทางที่ถูกควรแก้ที่จิตใจ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ควรจะแก้อย่างไรคำตอบของคำถามที่ท่านทิ้งไว้คืออะไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ